สวัสดีครับ คนแรกเย่เย่ใช่เปล่าไม่ใช่คนแรกหรอก อินโดนีเซีย fan here Hi ไปไหนครับที่รักวันนี้มาถ่ายละครเข็มซ่อนปลายครับ สวัสดีค่ะสุดหล่อสวัสดีครับ คิดถึงจะมีชื่อขึ้นหล่อแต่เช้าขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม นางเอกไปไหน นางเอกถ่ายอยู่ครับ บอกให้อยู่บ้านดูลูกไปไหนอีก แม่ แล้วหนูสอบอยู่ ฮักเดอร์หล่อแต่เจ้าขอบคุณครับ ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคนพี่ยูขอกำลังใจสอบหน่อยจ้าสู้ๆนะครับ <coughs> เจอกันงาน meeting นะคะต้นอ้อ ครับผม รักเลยค่ะ you so cute กินข้าวเที่ยงกันหรือยังเที่ยงหรือยังยังกินข้าวเช้ากันหรือยังนะครับ เมื่อวานที่รักน้ำลายยืดหง่า วันนี้มาทันพี่ยูโรไลฟ์สดสวัสดีครับ ดูกี่ทีก็น่ารัก พี่สนิทกับพี่เข้มได้ไงคะผู้จัดการเดียวกันครับ ตอนนี้ อยู่ไหนคะถ่ายละครครับ ถ่ายเรื่องอะไรเข็มซ่อนปลายครับผม สวัสดีครับยูโรกินข้าวหรอวะเรียบร้อยแล้วครับ หนีสอนเด็กแอบดูไลฟ์แป๊บ บอกเด็กๆมาดูไลฟ์ผมก็ได้นะครับ ดิมแบลจะไหนทานข้าวกับอะไรเหรอคะทำไมน่ารักจัง ถ่ายละครเหรอใช่ครับถ่ายละครครับ เคลฟที่รักกูไลฟ์แล้ว Can you greeting happy birthday to for me Happy birthday to นาไรดา ใช่ไหม ไลดาเอ็นไลดาเหรอ เรื่องนี้นักแสดงหลักมีใครบ้างมีคุณนุ่นวรนุชคุณบูมกิตก้องคุณทิสาวริธิสาคุณก้าวจิรายุครับ มีวันไหนที่ไม่หล่อบ้างไหมอ่ะน้องยู เมื่อวานพี่ยูมาบางแสนไม่เจอเลยอุ้ย อะไรอ่ะ คนผมอยู่กับส้มจี๊ดนะครับ
ยังไง
ฮะ
อ่ะ เอาปะเนี่ย
เอาเอาอ้วนไหม
ไม่อ้วนศูนย์เปอร์เซ็นต์
จริงไหมเนี่ย
จริง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหรอ
อ่ะส้ม เป็นลำไยนะ
ลำไย
เออโคตรอร่อยเลยสั่งกินทุกวันเลยกินคนเดียวสามกระปุกอ่ะ ร้อนมาก
อืม
ดีไหม
อืม มันคืออะไร
พุดดิ้ง
อืม อร่อย อร่อย
อร่อยไหม กินคนเดียวแหละ
กินคนเดียวสั่งสั่งมาสามกระปุกกินคนเดียว
เออกินคนเดียวสามกระปุก พอ พอแล้ว
เดี๋ยวทำไมอ่ะ เอาจะกินเหรอก็กินโชว์เขาดิ
อู้
ส้มจี๊ดนะครับผม
ช้อนใหญ่ไปเลยจ้ะ
อ่านเม้นต์เราบ้างจี ขอคำอวยพรวันเกิดหน่อยสู้ๆนะครับ Happy Birthday ครับมีความสุขมากๆนะครับ ถ้ารับ เอฟ ซี ช่วยไลฟ์พร้อมน้องพิงพลอยด้วยค่ะ ได้ครับเดี๋ยวไว้ชวนพิงพลอยมาไลฟ์นะครับ
เมื่อวานเพิ่งคุยอยู่
เกรดตกทำยังไงดี สวัสดีครับ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
เนี่ยกินสองคนคนละสามกระปุกอ่ะ
ถ้าอยากกินของอร่อยต้องถามพี่เบน
อืม รอไลฟ์คู่
ไม่ยากครับ
กำลังดูสามีชั่วคืนย้อนหลังอยู่เลยเห็นไลฟ์พี่มาก็เลยเข้าดูไลฟ์ก่อนอืม
ดูวนไปบอกเขาวนไป
อืมวนไป วันที่สองส้มจี๊ดไปไหม
ไปมา
ไปไป
ดูก่อน
ตัวละครลับไม่ไปได้ไง
เออหลักหลักเสาหลัก
อืม เราตัวละครหลักเหรอเป็นเสาหลักของเรื่อง
เสาหลัก
อยู่แล้วพี่ยู น่ารักจริงๆโอ้ย
อ่านทันเหรอ
ฮะ
อ่านทันเหรอ
อ่ะลองอ่านนี้เธออ่านทันไหมอ่ะ คือมันมันจะขึ้นมาทีละนิดขึ้นมาทีละนิดแล้วแบบบางอันมันก็ไม่ขึ้นไง
อ่าเห็นของป๋อป๋อที่คุณให้หมวกเขาอะ
อืม อืม
คิดถึงจัง โอ้โห เออมันขึ้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่าอันนี้ต้องอันนี้ต้องเห็นนะเพื่อน
อืม
หล่อมากหล่อมากเวอร์อันนี้ต้องเห็น
อืมอันไหนชมชมมาเห็น
เอออันไหนชมชมก็ต้องเห็น
พอแล้วครับ <laughs> มา
อ่ะไป
ไม่อ่านเราเลยอยากดูละครแล้ว
อ่านไหมช่วยหน่อย
พอแล้ว พี่อยู่กองอะไรครับเข็มซ่อนปลายครับ ส้มจี๊ดคือนางเอกเรื่องนี้
ตัวละครลับ
ตัวละครลับเรื่องนี้อีกแล้วครับ
ตัวละครลับ
<laughs>
อะไรเป็นแขกรับเชิญ
อืม คอมเมนต์หนูไม่น่าขึ้นละมั้งเมื่อวานแต่งงาน กดบัตร วี ไอ พี ไม่ทัน ได้ซูมมาเลยโอ้
ภูมิก็ได้เหมือนกัน
ซูมก็ได้เหมือนกันฮะ เป็นกำลังใจให้หนูไม่ติดโควิดนะคะก่อนสอบ ขอให้ปลอดภัยนะครับ เลื่อนเม้นดูของหนูหน่อยค่ะ ออนเมื่อไหร่คะไม่ทราบเหมือนกันครับกำลังถ่ายอยู่นะครับอ่านเม้นหนูบ้าง อืม ไม่เห็นเขาเลย
ข่าวพัดลมดังไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ หล่อจังเลยครับขอบคุณครับคุณบิ๊กณทัศนะครับคุณกล้ามใหญ่มากเลยนะครับ ซิกแพคแน่นมากเลยนะครับคุณบิ๊กณทัศนะฮะ
อืมเขาไปเกิดอีโก้เขาไปเกิดใหม่นะ
หืม
อีโก้
เออเห็นแล้วเป็นตุ๊ดอ่ะใช่ไหมเล่นเป็นสาวอ๋อ
เออเล่นเป็นเกย์เล่นเป็นเกย์
ชวนดูซูมด้วยนะ ดูซูมครับไปสมัครนะครับใครยังไม่สมัครก็ไปสมัครได้นะครับ meeting ครับ วันนี้บูมมาไหมพี่บูมมาครับ วันนี้คนที่มาก็จะมี คุณทิสา คุณบูมกิตก้องคุณก้าวจิรายุครับ ขอสมัครเป็นแหนขับพี่นะคะ แฟนนะครับไม่ใช่แหนนะครับ ทำไมไม่มีเสียง
หน่อยนี้หน่อย
อืมแล้วยูโรผู้บ่าวอุดรทำไมไม่มีเสียงเอ้า ฮัลโหลเสียงหวานมาก โอ้ยหลงกดลองเปิดกดเปิดเสียงดูนะครับ เข้าดูไลฟ์ยังไงคะอืม จักคือกันครับ จัก มาซูม มาแล้วได้ซูมมาแล้วพี่น่ารักจังขอสามท่าหน่อย
เขียนชื่อ
เรียบร้อยครับสามท่า พี่ยูอ่านหนูหนูจะไปอาบน้ำสวัสดีพี่เข้มมัสวีพระพงษ์ไพศาลด้วยนะครับ งานไม่ต้องทำละมั้งนั่งดูไลฟ์ยูโร ชื่ออะไรคะชื่อยูโรครับ เสียงมีอยู่ค่ะ
ไม่ได้พูดเลย
อย่าง
แค่ดูมาดูไลฟ์ยูโรถามชื่อ
<laughs>
ขอโทษขอโทษ
อืม
ยังดู
เอาเล่นเกมเหรอ
อัพลูน
อัพลูนอืม พี่ยูไลฟ์แล้วยิ้มกำตลอดเลยน่ารักจริงๆเลยขอบคุณครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมชอบทำท่านี้ ชวนพี่เข้มหน่อยครับพี่เข้มออกไปแล้วป่ะครับ เนี่ยคุณกระแตเข้ามาด้วย บอสคุณอะ
เออเอาเยอะเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ พี่แปรสวัสดีค่ะ
เข้าหรือยัง นางเอกครับ ชีสา กำลังคิดถึงพอดีพี่ยูรอพี่ยูตอบร้องเพลงให้ฟังหน่อย เพลงอะไรครับ Say hello to my sister please แต่ก่อนพี่ยูชื่อมิดเล่ปะคะใช่ครับ กักเนติบาฮาสยา จะเม้นจนกว่าพี่ยูจะอ่าน คุณเอเอสุภาวิดา น่ารักอะไรปานนั้นยูยูเห็นเม้นไหมคะเห็นครับคุณเอปลาทอง อย่าทำให้หลงได้ไหมช่วงนี้น้ำมันแพงเออ
อยู่ถ้าร้อนอยู่นี่นะลูก
อะไรนะครับ
ถ้าร้อนอยู่ห้องนี้นะ
ครับ
จะได้ไม่เหงื่อออก
อันนี้คือเข้าถึงทีมผมยังครับ
ใกล้แล้ว ถ้าร้อนอ่ะมันจะได้ไม่เหงื่อ
เรื่องนี้ใครเป็นพระเอกครับพี่ยูมีพระเอกสามคนนะครับ มีพี่บูมแล้วก็มีพี่ก้าวนะครับ ส้มจี๊ดอยู่กับคุณกษะครับ มาแล้วสามีหล่อน่ารัก
อเมซอนบิ๊กซีเหรออเมซอนบิ๊กซีเหรอ
ไม่รู้อ่ะห้าหกสิบบาท
อยากกินอ่ะ
สั่งใหม่ไหม
สั่งมายูโรกาแฟ
นี่ไง
เนี่ย
อ่ะ
เนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สั่ง
สั่งใหม่ไหมอันนี้โมคะ
ที่ไหนสามสิบบาท
ถ้าพี่ยูอ่านเม้นหนูจะไปหนังสือ
เห็นเขาเอาไป
ละคร on air ช่องไหนคะอันนี้ออกช่องช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ
น่าจะเอาเป็นบิ๊กซีไหม
เข็มซ่อนปลาย
ค่ะ
ตรงสายใกล้
วางไว้ตรงนี้โอเค
บางที่มันก็ไม่ได้มันบางที่มันก็ไม่มีค่าส่ง
บิ๊กซีเอ็กซ์ต้า
เออเอาเลยป่ะ
เอาเลยครับไม่ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยกเอา
ไลน์เหรอไลน์แมนหรือแจ็ค
เออพี่สั่งไลน์
อ๋อไลน์โดนนี่โดน คนแบนเป็น คนที่ โดนเป็นแบ็ค
ฟันสวยจังนั่งยูโรนั่งดูยูโรทุกวันติดโควิดได้ยังไงเออ
cancel
นั่นน่ะสิ
ทางร้านก็จะรู้แล้วเราก็ไม่รู้
เอามาลองก่อนฮะ เอาไหม
เดี๋ยวรอถามก่อนว่าเขา
คิดแล้วเล่นคู่กับใครคะเรื่องนี้ น่าจะคู่กับคุณทิสานะครับหรือไม่ก็คุณก้าวเจรายุ ต้องรอดูนะครับ พี่ยูโรหล่อมาก นะอ่านอ่านแต่แบบคอมเมนต์ที่ชมหล่อไง
ฉันว่าไม่น่าจะใช่นะยูโร
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนพี่หล่อจะ
ยูโรเต้นอันนี้จ้ะ
ว่า ฮะ
แฟนพี่นะฮารุโตะ
ฮะ มันคืออะไร
รู้จักเปล่า
ไม่รู้แต่เห็นคนเต้นแล้ว
เออ ครับ รู้จักป่ะ นี่ยูโรสิบเอ็ดสามสิบหกนะ
เออ ครับสิบเอ็ดสามสิบหก รับหน่อยครับ ทุกคนเต้นเป็นไหมครับ
เอาผิดด้านเออ
เก็บแป๊บนึงนะ
น่ารักอ่ะน่ารักคิดถึงอ่ะดูแล้วยิ้มตามตลอดเลย อืม เจ็บคอไม่ไหว ทำไมครับเป็นไรหรือเปล่าอ๋อยน่ารัก ยี่สิบห้าแล้วเหรอหน้าเด็กมากเพื่อนเราหน้าเด็กปะวะ
เด็ก หล่อด้วย
<laughs> อวยกันนี่แหละ อวยกันเองเอา โดนพี่ยูโรตกหนักมากกอไก่ร้านตัวพี่ยูโร ยิ้มหล่อมากยิ้มตามขอบคุณครับลงยูมากๆขอบคุณครับ ดูไปยิ้มไปน่ารักไม่ไหว
ชูเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่โชว์
รีชูท
หาเลย
ไปอีกยูโรรออีกทีนึงนะลูกเอ็ดสามหกไว้นะ
ได้ครับ
เอาออกไปเลย
พี่ยูจะมาตอนเราไม่ว่างแต่เราจะว่างเพื่อยูโอ้โห
โอ้โห แหมอยากจะยกถ้วยแฟนพันธุ์แท้ให้เลย
<laughs> ไฟมันแท้
เออแฟนพันธุ์แท้ไง
เดี๋ยวพาเต้นเดี๋ยวพาเต้น
เออ
อุ้ยยูโรอุ้ยเหี้ยผี
ไหนท่าใครนะอะไรอะไรโตโตะนะ
นี่คือ
อะไรนะ
ท่าใครนะ
แคชเชอร์
อ๋อวิแฟน
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ชาย
อ๋อเหรอ
วาย จี ไง
อืม
ว าย จี Entertainment เหรอ
ฮารุโตะเปล่า
ฮารุโตะ
ฮารุโตะครับทุกคน ทุกคนได้ดูฮารุฮารุโตะไหมครับแต่ผมแต่ผมผมดูตอนเด็ก
เทเชอร์ เทเชอร์เทเชอร์
เทเชอร์เทเชอร์
ผมดูตอนเด็กๆนารูโตะไง
เขาชื่อฮารุโตะเขาเป็นคนญี่ปุ่น
อันนี้มันไม่ใช่ฮารุโตะ
อ๋ออันนั้นไม่ใช่นารูโตะเหรอ
ไม่
นารูการ์ตูนนารูโตะ
อันนี้ฮารุโตะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ยูโรเต้นนะยูโร
เขาดีมากเลยนะบอกเลยยังไม่ถึงยี่สิบเลยมะ
ยังยัง
โอ้ เด็กมันยั่ว
เออ
ชอบเขา
เดี๋ยวให้เต้นเดี๋ยวให้เต้น challenge challenge
ชอบเขาเออส้มจี๊ดชอบผู้ชายเหรอ
อุ้ย
ดังคือวิ่ง
เฮ้ยน้ำจู
อะไรครับเนี่ย
น้ำจูก็ชอบ
นี่นี่อ่ะ อ่าอย่าเต้นข้ามจังหวัดนะเออไม่มีอะไรยากเลยเห็นไหม
เออ เออ
อันแน่แหมไปดูมาแล้วเต้น
เออ
ดูมีคนเต้นมีคนเต้นใน
เชียร์
ใน TikTok เหรอ
TikTok ไง
อ่ะเราต้องเต้นเพราะเราต้องนำเทรนด์กับเขา
เอาทำไมยาวจัง
ไม่เขาแค่นิดเดียว
เขาปกติเขาเต้นแค่นี้นี่
แค่นี้เอออันนี้เขาเป็นเจ้าของเพลงไง
เออเขาเต้นยาว
อยากคล่อมจังวะ
ไม่เป็นไรเรามีท่าเป็นของตัวเอง
<laughs> โอเคนะ
โอเค
อ่า
อยากเล่นอันเนี้ยที่มันทำท่าเนี่ยแล้วมันเดินไปแล้วก็เยอะ
เออเดินไม่แล้วเดินแล้วมันไปจิกจิกหัวเขาพอจิกหัวเขาก็เหมือนกับว่าเขาต้องมาเป็นลูกน้องเราแล้ว
มันต้องกินก่อน ได้ มาแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วก็เดินตามอ่ะเออ
ก็ เออ
มาแล้ว ลงมายัง
เดี๋ยวเข้าไปเล่นเล่นกับพ่อไอ้บี
แล้วนี่อ่ะ โคลเลอร์เลิฟไฮเอ็นไฮเพนเต้นยัง
อะไรโพลารอยด์เหรอ
โพลารอยด์
เต้นยัง
เดี๋ยวผมไม่เคยเต้นเลยเต้นไม่เป็นเต้นแล้วเด๋อ
แต่เมื่อกี้ได้นะ
เต้นเป็นพวกห่อหมกฮวกอะไรเงี้ยแต่แต่มาทางผมมากกว่า
เออเราเป็นเราเป็นผู้บ่าวไทยบ้าน
ยูโรเราก็ต้องอินเตอร์นิดนึงต้องอินเตอร์ เราจะไปหอมเครื่องไม่ได้
ต้องเต้นใน TikTok ก็แหละแพ้ความน่ารักของโย
ผู้บ่าวไทยบ้านม้วนกว่า เพราะนั้นไอบีมันเปิดไอบีมันเปิดคลิป คลิปลับ
พี่เล่าอะไร
คลิปลับที่เราเต้นกันที่โรงแรมอะ
<laughs>
เผยแพร่ไม่ได้ดิบอกปะ
เต้นเด้ากันสนั่นหวั่นไหวเหรอ
โอ้ยขนลุก
อุ๊ยขอโทษครับ จะเดี๋ยวรับ ดูนะพิงพลอยก็เต้นนะห่อหมกฮวกจัดไปค่ะ
เออต้องเพลงอย่างน้ำมัน
พิงพลอยเต้นไปแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
หนูจะไปฉีดวัคซีน เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ สู้ๆนะครับเดมิสมิสมิส พี่ยูไม่เห็นเม้นหนูเหรอคะเห็นครับ ไหนละห่อหมกฮวกสักท่าสิ มันจะไม่ดีเอานะครับเดี๋ยวผมจะโดนผู้จัดการด่าเอานะครับเวลาผมเต้นห่อหมกฮวก ยูไม่อ่านเม้นเราเลยพี่ยูน่ารักมาก เชิญพิงพลอยหน่อยค่ะพี่ยู วนดูพิงพลอยกี่รอบพูด อะไรครับ หล่อมากของครับ พี่ยูเห็นเม้นหนูหรือเปล่าเห็นครับ ว่าเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวถ่ายละครแล้วนะครับก็เข้ามาคุยกันสักระยะหนึ่งนะฮะบ๊ายบายครับ
เออ